ปูปู หนึ่งสองสามอึ๊บ ได้เฉยเลยเอ้ากามให้ไปได้อันนึง ไปต่อ นี่ค่ะ หอย เชอรี่ อู้มีหอยปู ไหนอู้ ปูใหญ่ โอ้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  เออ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 อย่า นี่ แล้วก็เอาหอย หอย ทำไมหอยมีแต่ตัวเล็กๆ หอย เอ้ามันตาย นี่ อึ๊บ โอ้ตั้งหลาย นี่ เอาอยู่ตรงนี้ก็พอกินนะ ห้อยนะ โอ้
ยา
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาออกมาเรียกก่อน อืม
อืม
โอ้ตั้งหลาย โอ้ นั่นไง โอ้โห ตัวใหญ่เออ นี่ นู่นอึ๊บโอ้ตัวใหญ่ พาส่องหอยเชอรี่ นู่น เยอะมาก
ดู ไม่ได้ ตายออกหมดแล้วโอ้โห
เอา แบ่งให้เด้อ เราจะเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ แต่มันก็ไม่ใหญ่มาก นี่ นี่ โอ้เยอะมาก นี่ นี่ โอ้มีปูตาย อันนี้มีตัวใหญ่ไหม นี่ไง นี่ ตายอยู่นู่น ตรงนี้ล่ะโอ้ยนี่ไงกอดกันอยู่จึ๊บ ดูสิ หมดละตัวใหญ่ ชิบ ไปต่อ เราได้เยอะแล้ว นี่ไงเราเจอ แล้ว อีกตัว นี่อีกตัว มาหาดูตรงนี้ ตรงที่น้ำไหลๆนี่ไง นี่ตายหรือยัง ยังไม่ตาย ตรงนี้ว่าจะมีหรือเปล่า ตัวเล็ก เออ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  เจออีกตัวนี้ นี่ ได้แค่นี้แหละ